สวัสดีค่ะ พวกเรา Green_survival เอ๊ะว่าแต่โครงการนี้มันคืออะไรเหรอคะ
โครงการนี้เป็นการเรียนรู้ที่เกี่ยวกับธรรมชาติทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นโครงการนี้ด้วยล่ะคะ
ที่พวกเราเลือกทำโครงการนี้ก็เพราะว่าปัจจุบันจำนวนประชากรได้เพิ่มมากขึ้น มีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มากขึ้น ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติลดลง และไม่เพียงพอต่อความต้องการของมนุษย์ ทำให้พวกเราต้องการที่จะทำให้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจธรรมชาติมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ว้าว แล้วมีวัตถุประสงค์โครงการเพื่ออะไรบ้างเหรอคะ
1. ใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุด 2. ปลูกจิตสำนึกให้คนรุ่นใหม่ และกระตุ้นคนรุ่นเก่าให้หันมาสนใจธรรมชาติมากขึ้น 3. เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในประเทศ 4. เพื่อสนับสนุนการอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ
น่าสนใจมากๆเลยนะคะเนี่ย แล้วทำกิจกรรมอะไรกันบ้างเหรอคะ
เราจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนค่ะ คือ ฝ่ายปฏิบัติและฝ่าย Information ค่ะ ฝ่ายปฏิบัติเราก็จะไปทำกิจกรรมกันที่ศูนย์ศึกษาพันไม้และสัตว์ป่าเขาน้ำพุนั่นเองค่ะ ที่นี่เราก็จะได้ทำกิจกรรมหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งซีดบอม โป่งแดง และปลูกป่าไม้ค่ะ
ว้าว แล้วฝ่าย Information ล่ะคะ
ฝ่ายนี้ก็จะมีหน้าที่รับข้อมูล หาข้อมูล แล้วก็นำไปเผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์สู่คนภายนอกนั่นเองค่ะ แต่จะไม่เป็นเพียงข้อมูลที่เราไปทำมาเท่านั้นนะคะ จะมีความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับธรรมชาติด้วยค่ะ ส่วนนี่คือ IG โครงการของเรานั่นเองค่ะ เชิญทุกคนไปติดตามกันได้เลยนะคะ
ฟังพวกเรามาเยอะแล้ว ลองไปฟังเจ้าหน้าที่กันบ้างดีกว่าค่ะ
เพิ่มขึ้นในจำนวนทุกปีอะอย่างเรามีครอบครัว
จำนวนประชากรอ่ะ
ใช่เขาก็ต้องการที่เนี่ยประชากรคนเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีนะลูก
ค่ะ
แต่ว่าที่ดินนะอยู่เท่าเดิม
อืมค่ะ
สมมุติว่าแม่เราบ้านเรามีที่20 ไร่
ค่ะ
ทำไมพ่อกับแม่นะ
อืม
พ่อแม่มีลูกหมา5 คน ก็ต้องมาหาร
อืม
ห้า ถ้าลูกไม่เพิ่มไม่แล้วถ้าลูกที่เขาพ่อแม่แบ่งให้แล้ว
อืม อืม
ไม่ไปจะไปเพิ่มซื้อเพิ่มหรือทำอะไรเพิ่มเติมมาลูก
อืม มันก็อยู่เท่าเดิม
มันก็เท่านั้นแล้วเรามีลูกมีหลานไปเราก็ต้องซอยลงไปอีก
ก็แบ่งอีก ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลามันหมดตรงนั้นแล้วเขาเริ่มแล้ว
ก็แปลว่าที่ดินที่เป็น
อืม
ที่มันเป็น
ของตัวเองเริ่มน้อยลงน้อยลง
มันก็เริ่มถนนถึงไหนความเจริญถึงไหน
อืม
ป่าก็หมดถึงนั้นแล้วถ้าสังเกตว่า ทุกวันนี้ ทุกวันนี้นะ คนชอบเที่ยวรีสอร์ทชอบไปพักที่ตามภูตามอะไรต่างๆ ตราบใดที่เราคนยังต้องการไปพัก ที่มันเป็นอากาศแบบนั้นนะที่มันก็เริ่ม
เราก็ยังคงต้องรักษาธรรมชาติ
ที่มันก็จะเริ่มโดนบุกรุกขึ้นไปเรื่อย เพราะว่าด้วยการ
อ๋อ
คนต้องอยากพักที่ธรรมชาติที่มีต้นไม้เยอะมีลำธารซึ่งตามเมืองมันไม่มีไง มันจะมีแต่ตามป่าเท่านั้น
อืม
แล้วพอมีตามป่าคนก็เริ่มที่จะ
บุกรุก
เริ่มจะเข้าไปค่าทำไงก็ได้ คนที่มีอิทธิพลเขาก็ต้องพยายามที่จะ จับจองไว้ให้ได้
อืม
ทุกวันนี้
ครับ
มีรัฐมนตรีรองรัฐมนตรีท่านหนึ่ง
ยาวเลย
ใช่ไหมก็ที่ป่าเขาใหญ่เราจะไม่พูดว่าใคร
ครับ
ก็นั่นแหละครับเอามันก็ประมาณนั้นไงลูกเพราะว่าเขามีเพราะว่าคนเราเวลามีอิทธิพลบ้างมี
อืม power
power บ้างเขาจะเริ่มมีพวกบ้าง
อืม
เขาก็จะเริ่มมีเข้าไปเรื่อยๆเราถึงได้พยายามที่จะมันเพิ่มป่าไม่ได้แล้ว พยายามจะให้ไว้แค่นั้นในรุ่นเรารุ่นลุงลุงก็พยายามต่อสู้ไว้แค่รุ่นลุง แต่รุ่นหนู ถ้าหนูพยายามที่จะเพิ่มขึ้นไม่ได้ หนูก็ต้องพยายามเพิ่มขึ้นให้ได้ เหมือนทุกวันนี้ที่จะมีเด็กรุ่นใหม่ที่เขาพยายามที่จะทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแต่เขาก็พยายามที่จะทำไว้เพื่อลูกหลานดีก็ถามว่า ทำไมพ่อแม่
ถ้าเราจะเอาให้ได้100เนี่ยเราก็ต้องเอาเกลือแกงเนี่ยผสมไป
อืม
20% แล้วก็ไปเอาแร่ธาตุเดิมจากโป่งที่เราไปเสริมอะอีก 20% เป็น
อืม
100%
อืม
เมื่อสัตว์กินไปแล้ว 100% ไม่จำเป็นต้องเดินไป หาอีกโป่งโน้นโป่งนี้
อืม
ปกติสัตว์ป่าที่นี่เมื่อย้อนไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วหาดูยากแต่ปัจจุบันมันเดินเข้ามาในนี้
อืม อืม
เยอะมากเต็มไปหมดนะคะ เดี๋ยวหนูดูร่องรอยตอนเราเดินไปทำโป่งแล้วก็ไปดูตรงร่องรอยที่มันกินดินโป่งที่เราทำ
อืม โอเค
มันก็จะเห็นนะคะมันได้ผลจริงๆ
อืม
อันนี้ทำแล้วได้
อืม
นอกจากได้กิจกรรมเราก็ได้ผลจริง
อืม
ไม่หลอก
อืม
ว้าว ที่คุณลุงเจ้าหน้าที่พูดมาทำให้เข้าใจธรรมชาติได้มากขึ้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ศูนย์พันไม้ทุกคนเลยนะคะ ที่ดูแลเรามาอย่างดีตลอดทั้งกิจกรรมเลยค่ะ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปเลยนะคะ
อย่าลืมหันมาสนใจธรรมชาติกันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย